ระยะอีกบ้านหนึ่งนะคะหญิงอ้อมสวัสดีค่ะจากพี่ใหญ่น้องนะคะขอบคุณข้าวหอมนะคะกอดกอดมาสวัสดีเจ๊พรจากพี่พวงระยะนะคะทักทายรอบบ้านนะคะจากเจ๊พรนะคะเจ๊พรก็กอดกอดมาขอบคุณนะคะข้าวหอมสวัสดีค่ะจากพี่ใหญ่น้องนะคะสวัสดีแม่น้องเล love love จากพี่พวงนะคะพี่พวงสวัสดีค่ะจากคุณแก้วเก้านะคะส่ง love ให้กันนะคะเช้าๆนะ ขอบคุณนะคะทุกคนจ๋าขอบคุณนะเช้าๆมาบอกรักกันนะคะ อยากบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่เหลือใครออโต้ป.3สวัสดีนะคะน้องออโต้สวัสดีนะคะสวัสดีข้าวหอมตัวแทนคำแพงคำล่าจากพี่พวงนะคะขอบคุณสนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีจากคุณแก้วเก้านะคะขอบคุณนะคะแม่นมสวัสดีค่ะจากแม่น้องนะคะสวัสดีค่ะพี่พวงจากมานีไกอูนะคะเจ๊จูพารวยนี่ เราไม่เจอกันนานมากเลยนะเจ๊จูจ๋า ไม่เจอกันนานมากเลยนะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายวีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่พันธ์สวัสดีค่ะจากเจ๊พรนะคะคุณแก้วก็หัวใจพลังบวกมาให้นะคะว่าอีโมจิใครก็ไม่รู้น่ารักจังเลยนะ ถ้าใส่สีขาวก็จะน่ารักสดใสนะ ใส่สีนี้ก็จะ อึมครึมอึมครึมเลยนะทุกคนสวัสดีเจ๊จูจากมณีไคอูนะคะข้าวหอมก็กอดกอดมานะคะ น้องน้องรอด จ้ะ อ๋อรอดใช่ไหมน้องหอยรอดนะคะใส่น้ำเยอะๆมันก็เลยปรับตัวอันนั้นเขาเรียกว่าหอยสีทองเชอรี่สีทองใช่ไหมพี่ พี่เคยร้านเขาเลี้ยงขายเนาะกิโลละ50 บาทนะ เชอรี่สีทอง ปรับตัวตอนนี้ฟื้นอยู่จ้ารอรอดชีวิตถึงขอให้รอดนะคะเจ๊จูไหว้ค่ะจากเจ๊พรนะคะเจ๊จูก็เจ๊พรเจ๊ค่ะจากเจ๊จูนะคะ สวัสดีมานีไก่อุ้ยน้องแนนน้องแนนคิดถึงจัง น้องแนนคิดถึงนะคะน้องแนน ไม่ได้ปากหวานนะคิดถึงจริงๆนะคะคิดถึงจริงๆนะ คิดถึง ปล่อยความคิดถึง ลอยไปบนอากาศ คุณผัดสวัสดีคุณผัดนะคะแต่บ้านเลี้ยงเป็ด love love จากคุณแก้วก้าวนะคุณผัดสุดหล่อก็มานะคะกอดกอดมาวันนั้นวีไปดูคุณผัดเนาะคุณผัดเอาลูกขึ้นเนาะ ทีวีไม่มีเวลาแต่วีชอบเว้นกลางคืน มันก็เป็นธรรมดากลางคืนวีจะมีเวลาพิมพ์นะคะวีอยากเล่นกับเพื่อนๆเนาะ กลางคืนวีก็จะ <laughs> ทำไมน่ะเมื่อวานวีไปห้องอีกคนหนึ่งนะคะห้องนักเต้นนะเขาก็ว่าเขาก็บอกว่าวีไปห้องไปชอบไปฟังเพลงนะแต่ว่าไม่ชอบไปห้องนักเต้นเขาว่างั้นนะน้องเขาน้อยใจ <laughs> นี่เขาไปทุกบ้านนะคะพี่ไปทุกบ้านจริงๆนะ <laughs> น้องก็น้อยใจนะว่าเราไม่ไปดูเขาเต้นนะ บ้านก็แวะไปแป๊บหนึ่งนะคะพอดีสายเขาก็ออกมาแล้วก็ลืมไปเลย <laughs> ไม่ได้เข้าไปอีกนะคะอย่าเสียใจเด้อ พี่ไปจริงๆนะคะพี่ไปเนาะแต่ว่า บางทีสายเข้านะคะพี่ทำงานเนาะ จะรับสายรับอะไรเพราะว่าพี่ใช้เครื่องเดียวนะคะ <laughs> เดี๋ยวอ่านพี่พวง เวลาไม่มีหรอกแต่ชอบแว้นกลางคืนไปฟังเพลงบ้านโน้นบ้านนี้เมื่อคืนนี้ไปแอบอยู่บ้านใครเนาะไปเจอพี่จงด้วย ไปฟังเพลงเพราะจนหลับคาเขานั่นแหละ ไม่รู้ว่าบ้านใครชื่ออะไรเนาะลืมไปแล้วจากพี่พวงนะคะพี่พวงไม่ลืมหรอกพี่พวงแกล้งลืม เจ๊จูสวัสดีค่ะจากคุณแก้วเก้านะคะสวัสดีทักทายทุกท่านรอบห้องนะคะจากพี่พวงนะคะคุณแก้วเก้าสวัสดีค่ะจากน้องแนนคนสวยนะคะพี่พวงสวัสดีค่ะจากน้องแนนนะคะคุณวีร้องเพลงเก่ง วีร้องจริงๆวีร้องเพลงไม่เมื่อก่อนนี้ วีทำงานเนาะไปทำงานเขาให้ฟังเพลงได้ใช่ไหมตอนนั้นนะวีจะร้องได้ร้อง วีจะชอบร้อง18ฝน18ฝนนะคะ18ฝนมันจะเล้าใจเนาะ18ฝน18หนาว อาจจะมี บางทีที่ดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนรับฟังเรื่องราว บ้านที่มี บางทีก็เหมือนไม่มี มันคือนรกดีๆบางทีฉันก็ปวดร้าว เฝ้าอิจฉาใครๆเขาพร้อมครอบครัว ทำไมฉันมีแต่ตัวหวาดกลัวไม่รู้เรื่องราวตึมตึมตึม รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาวมันร้าวในใจสิ้นดี อย่าลืมฉัน อย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน